ช่องกู๊ดเนตสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตถึงขั้นวิกฤตจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้รับเงินค่าน้ำนมที่ส่งขายให้สหกรณ์นะคะ หากพี่น้องหลายๆคนนะคะไม่ได้รับเงินนะคะ หรือหากคุณเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และถูกสหกรณ์โคนมอำเภอศรีธาตุค้างชำระค่าน้ำนมที่คุณส่งขายนานถึง 3 เดือน คุณมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะเรียกร้องให้ชำระเงินโดยสามารถดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ จะให้พี่น้องนะคะมาดูขั้นตอนนะคะที่สามารถเรียกร้องเงินที่ถูกค้างชำระได้ข้อที่1นะคะก็คือรวบรวมหลักฐาน ก่อนอื่นควรรวบรวมเอกสารสำคัญนะคะได้แก่ สัญญาซื้อขายนมหรือข้อตกลงกับสหกรณ์นะคะถ้ามี แล้วก็ข้อ1ก็คือรวบรวมสัญญาซื้อขายนมหรือข้อตกลงกับสหกรณ์ถ้ามี 2. ใบส่งของหรือใบรับนมที่สหกรณ์ลงนามไว้ 3. หลักฐานการชำระเงินที่ผ่านมานะคะถ้ามี 4. รายการวันเวลาที่ส่งนมแต่ละครั้งและจำนวนเงินที่ควรได้รับ ข้อแนะนำนะคะให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะเฉพาะค่านมที่ค้างชำระแยกรายวันไว้ด้วยนะคะสำหรับข้อที่2นะคะไปเจรจากับสหกรณ์โดยตรงนะคะลองติดต่อประธานสหกรณ์หรือผู้จัดการสหกรณ์โดยตรงเพื่อสอบถามเหตุผลในการค้างชำระและแจ้งความประสงค์ขอให้จ่ายเงินภายในเวลาที่เหมาะสมเช่นภายใน 7-15 วันนะคะถ้าเจรจาแล้วไม่ได้ผลควรขอหนังสือปฏิเสธการจ่ายเงินไว้เป็นหลักฐานข้อที่3นะคะร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลนะคะพี่น้องนะคะพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะคะสามารถร้องเรียนได้ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 02-281-4094 เบอร์โทรกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะโทร 02-281-4094 อีกครั้งนะคะ 02-281-4094 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุ